คุณว่าใครเก่งสุดใน Class of 92 ครับ ชื่อของเดวิด เบ็คแฮม พอล สโคล หรือไรอัน กิ๊กส์น่าจะเป็นชื่อที่ติดโผเข้ามาเป็นลำดับต้นๆ ใช่ไหมฮะ ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกครับ เพราะคนส่วนใหญ่เขาก็คิดกันแบบนั้น ผมเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน จนกระทั่งมาบังเอิญเจอบทความชิ้นหนึ่งจากเพจ Facebook พี่ดร.พิว คอลัมนิสต์ชื่อดังที่ผมติดตามผลงานมาตลอดตั้งแต่สมัยขอเงินแม่ซื้อหนังสือ Star Soccer เนี่ย คือพี่เขาพูดถึงหนึ่งในอดีตสมาชิกของ Class of 92 ที่ชื่อเบน ธอร์นลี่ย์ครับ โดยระบุว่านี่คืออดีตแข้ง wonderkid พรสวรรค์ที่อาจจะพูดได้ว่าเคยมีฝีเท้าร้ายกาจที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของทีมชุดนั้น แต่กลับต้องโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหนัก และแปรสภาพกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกลูกกรอกคะนองที่ถูกลืม ผมนั่งอ่านๆไปก็ยิ่งค่อยๆตาลุกวาวครับ มันเซอร์ไพรส์ความรู้สึกมากๆ หนึ่งเลยก็คือผมไม่เคยได้ยินเรื่องราวนี้มาก่อนเลยฮะ คือผมอาจจะไม่ใช่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ผมก็เคยคิดเสมอว่าผมก็น่าจะพอรู้เรื่องราวของ Class of 92 อยู่พอตัวนะ ส่วนเซอร์ไพรส์ที่ 2 ที่แอบเผลออุทานในใจก็คือ เบน ธอร์นลี่ย์เนี่ยนะ คือมันไม่ใช่ว่าผมไม่เคยได้ยินชื่อของเบน ธอร์นลี่ย์หรอกนะครับ ก็จำได้ครับคล้ายคลับคลาว่าเป็นแข้งดาวรุ่งของแมนยูยุคเฟอร์กี้เนี่ยแหละ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเด็กที่จบการศึกษามารุ่นเดียวกับ Class of 92 ไหม ซึ่งสมัยนั้นหลายๆคนรวมถึงผมด้วยก็น่าจะเข้าใจผิดไปว่าเขาเป็นแข้งเด็กใหม่จากรุ่นหลังๆแล้วหรือเปล่า เนื่องจากบรรดาแก๊งลูกกรอกปีศาจปี 92 เขาก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดสร้างชื่อดังเป็นพลุแตกกันเกือบหมดแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งถัดไปที่ผมและพวกเราส่วนใหญ่จะตั้งคำถามตามมาก็คือ จริงเหรอ แต่ยิ่งอ่านบทความของดร.พิวไปเรื่อยๆ พร้อมๆกับ search แหล่งข้อมูลที่อื่นเพิ่มเติมอีกทางหนึ่ง โดยหนึ่งในนั้นคือสื่อระดับ tier หนึ่งที่เชื่อถือได้อย่าง The Guardian เนี่ย พวกเราก็ยิ่งถึงบางอ้อครับ เพราะมันเป็นข้อมูลที่มีข้อเท็จจริงอ้างอิงในแบบที่ยิ่งอ่านก็ยิ่ง hype ยิ่งอ่านก็ยิ่งว้าว เหมือนเวลาเราไถ feed ไปเจอข่าวเซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์อีกอารมณ์แบบ คุณพ่อเข้าตาจนหาเงินจ่ายค่าเทอมลูก สวมบทโจรบุกเข้ากุฏิพระเจ้าอาวาส กวาดเงินในลิ้นชัก 200 ล้านพร้อมตาลปัตรเลี่ยมทอง 4 ด้าม ก่อนพบสีกาอีก 2 คนนอนเล่นไพ่อยู่อีกห้องหนึ่ง คือกูไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนแล้วเนี่ย เรื่องราวของเบน ธอร์นลี่มันให้อารมณ์ประมาณนี้เลยครับ มันไม่ใช่การอวยแบบลอยๆ เพราะเพื่อนรุ่นเดียวกันกับเขาอย่างเบ็คแฮม สโคล กิ๊กส์ แกรี่ เนวิล หรือว่าคีธ กิลเลสพี เรื่อยไปจนถึงจอมคนเลือดสกอตอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ทุกคนต่างหล่นความเห็นด้วยคะแนนที่เป็นเอกฉันท์ว่าเบน ธอร์นลี่ในเวอร์ชั่นก่อนได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่า คือแข้งที่มีฝีเท้าร้ายกาจที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของขุนพล Class of 92 แม้กระทั่งน็อบบี้สไตล์ตำนานแข้งระดับปูชนียบุคคลแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ก็เคยถึงขั้นยกให้เบน ธอร์นลี่ย์มีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับจอร์จ เบสมากที่สุด แต่แล้วเส้นทางแห่งความฝันทั้งหมดของเด็กคนหนึ่ง ก็ถึงคราวต้องจบลงเพียงเพราะการเสียบสกัดแบบสถุนสถุนของดาวเตะคู่แข่งรุ่นพี่เพียงแค่เสี้ยววินาที และจำใจต้องปิดฉากอาชีพอย่างเป็นทางการแบบเงียบเชียบด้วยวัยเพียงแค่ 28 ปีเท่านั้น ผมเชื่อว่าพวกเราส่วนใหญ่ตรงนี้น่าจะรู้จักขุนพล Class of 92 ของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กันมาพอสมควรแล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ทราบ อธิบายกันโดยคร่าวๆก็คือ มันเป็นกลุ่มแข้งดาวรุ่งจรัสแสงของแมนยูไนเต็ดชุดปี 1992 ที่ผงาดขึ้นคว้าแชมป์ FA Youth Cup นำโดยไรอัน กิ๊กส์ พอล สโคล เดวิด เบ็คแฮม นิกกี้ บัตต์ พี่น้องแกรี่และฟิล เนวิล และก็เบน ธอร์นลี่ย์เนี่ยแหละครับ ก่อนจะถูกอเล็กซ์ เฟอร์กูสันค่อยๆดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในเวลาต่อมา โดยเริ่มมีบทบาทสำคัญแบบจริงๆจังๆในฤดูกาล 1995-96 ที่ถึงขั้นก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชุดใหญ่ได้หลายๆคน และถูกค่อนขอดว่าเป็นขุมกำลังที่ไม่ดีพอสำหรับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะตำนานกองหลังลิเวอร์พูลที่ผันตัวไปเป็น commentator ชื่อดังณเวลานั้นอย่างอลันแฮนเซน ที่หล่นวาทะเอาไว้ว่า You can't win anything with kids หรือคุณไม่มีทางเป็นแชมป์อะไรได้โดยเด็กพวกนี้ ซึ่งได้กลายเป็นวาทะอมตะสุดคลาสสิกของวงการฟุตบอลในเวลาต่อมาครับ เพราะขุนพลลูกกรอกคะนองของเซอร์อเล็กซ์ในวันที่ยังไม่ได้ติดยศท่านเซอร์ ดันหักปากกาเซียนผงาดขึ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้จริงๆซะงั้น
Three players have departed. The trick is always buy when you're strong. So he needs to buy players. You can't win anything with kids. You look at that line at Manchester United today and Aston Villa at 2:15 when they get the team sheet, it's just going to give them a lift, and it'll happen every time he plays the kids. He's got to buy players.
ขุนพล Class of 92 ก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักของแมนยูไนเต็ดโดยสมบูรณ์ พาทีมประสบความสำเร็จต่อเนื่องไกลหลักทศวรรษ โดยหนึ่งในนั้นคือทริปเปิลแชมป์ปี 1999 แม้กระทั่งบางคนที่ขึ้นชุดใหญ่กับปีศาจแดงไม่ได้อย่างคีธ กิลเลสพีก็ยังโบยบินไปมีอาชีพการค้าแข้งที่ดีกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในยุคที่คว้ารองแชมป์พรีเมียร์ลีก ต่อด้วยการคว้าแชมป์ถ้วยลีกคัพกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ส หรือร็อบบี้ซาเวจที่ไปได้ดิบได้ดีกับเลสเตอร์ซิตี้ยุคทองของมาร์ตินโอนีล ที่ก็คว้าแชมป์ลีกคัพมาครองหนึ่งครั้งเช่นกัน แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับหนึ่งในสมาชิกที่ถือเป็นสตาร์เด่นของ Class of 92 อย่าง เบน ธอร์นลี่ย์ครับ
Getting drunk from 7 to 3. Overindulging flesh like it's free. We're on a fast ride where monkeys killing time with machines. Making love that we don't even feel.
เบน ธอร์นลี่ย์ถูกแมวมองของยูไนเต็ดดึงตัวเข้าสู่อะคาเดมี่ของสโมสรตั้งแต่ตอนอายุแค่ 14 ปีครับ และแสดงให้เห็นถึงระดับพรสวรรค์ที่เหนือกว่าแข้งร่วมรุ่นคนอื่นๆอย่างชัดเจน เขาเป็นปีกที่ถนัดเท้าขวา แต่มักจะถูกใช้งานในตำแหน่งปีกซ้ายอยู่บ่อยๆ และก็ถูกจับไปยืนเป็นกองหน้าในบางครั้งบางครา ซึ่งถ้าให้อธิบายว่าเขาเป็นปีกสไตล์ไหนมีลีลาชั้นเชิงยังไงเนี่ย ผมที่ฟังๆและอ่านๆจากผู้คนในยุคนั้นต่อมาอีกทีหนึ่งก็พอจะอธิบายได้ประมาณว่า เขาเป็นปีกในแนวที่ถนัดทั้งการเลี้ยงตัดเข้าในและลากเลื้อยออกทางด้านกว้างริมเส้นครับ อีกทั้งยังสามารถจ่ายบอลและยิงเองได้ดีอีกด้วย เขามีความเร็ว มี skill พลิกแพลงที่แพรวๆ เลี้ยงจี้ตัดซ้ายตัดขวาใส่กองหลังคู่แข่งจนมึนไปหมด ซึ่งทั้งหมดนี้ที่เพื่อนๆฟังดูมันเหมือนใครรู้ไหมครับ มันฟังดูโคตรเหมือนไรอัน กิ๊กส์เลยฮะ แต่เป็นในเวอร์ชั่นที่ใช้เท้าขวาได้ดีพอๆกับเท้าซ้าย ซึ่งนั่นก็ไปสอดคล้องกับคำพูดของน็อบบี้สไตล์ตำนานแข้งของแมนยูแบบพอดิบพอดีเลยครับ ภายหลังจากที่อดีตกองกลางจอมดีเดือดทีมชาติอังกฤษชุดแชมป์โลก มีนัดเจอกับเหล่าตำนานของแข้งปีศาจแดงที่บาร์แห่งหนึ่งในช่วงต้นยุคทศวรรษที่ 90 โดยมีอดีตกุนซือระดับปรมาจารย์อย่างเซอร์แมตต์บัสบี้นั่งรวมอยู่ในนั้นด้วย และก็โดนใครคนหนึ่งถามขึ้นมาว่า เด็กคนไหนที่เก่งสุดในตอนนี้ เจ้าตัวก็ตอบกลับไปแบบไม่ลังเลเลยครับว่า เบน ธอร์นลี่ย์ เพราะนี่คือนักเตะที่มีพรสวรรค์ใกล้เคียงกับจอร์จเบสที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมาในชีวิต และอาจจะเก่งกว่าไรอัน กิ๊กส์เลยด้วยซ้ำ และนอบบี้สไตล์ก็ไม่ใช่คนเดียวที่การันตีคุณภาพฝีเท้าให้กับเขา เพราะเพื่อนร่วมแก๊งชุดนี้ต่างก็ยกมือโหวตให้เป็นเสียงเดียวกัน เดวิด เบคแฮมเคยกล่าวเอาไว้ว่าเบนจะก้าวขึ้นมาอยู่เหนือพวกเราทั้งหมด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของยูไนเต็ดและกับทีมชาติอังกฤษ พอล สโคลระบุว่าเบนยืนอยู่เหนือกว่าพวกเราทุกคน เขาสามารถร่ายมนต์ทำได้ทุกอย่าง เช่นเดียวกับแกรี่ เนวิลที่ก็ซูฮกว่าเบนคือแข้งพรสวรรค์สูงที่สุดคนหนึ่งเท่าที่เขาเคยเจอมา และเป็นปีกที่เป็นฝันร้ายของฟูลแบ็กทุกคน และทั้งหมดนี้มันคือบทสัมภาษณ์จริงที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการในหนังสืออัตชีวประวัติของเบน ธอร์นลี่ย์ที่วางจำหน่ายเมื่อปี 2018 นะครับ โดยมีต้นตอมาจากการที่ธอร์นลี่ย์ได้ลองไปสอบถามเพื่อนร่วมรุ่นของเขาแต่ละคน เรื่อยไปจนถึงเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ว่าสะดวกที่จะเขียนกล่าวนำถึงตัวเขาในหนังสือสักเล็กน้อยหรือไม่ ซึ่งก็ปรากฏว่าทุกคนตอบตกลงหมดเลยฮะ และเกือบทุกคนก็ดันเขียนออกมาคล้ายๆกันแบบไม่ได้นัดหมายว่า ธอร์นลี่ย์คือแข้งตัวท็อปเบอร์หนึ่งของ Class of 92 ครับ และนี่ก็ยังไม่นับบทสัมภาษณ์นอกรอบของไรอัน กิ๊กส์ที่เชิดชูธอร์นลี่ย์แบบตรงๆแต่ได้ใจความว่า เบนมีศักยภาพที่จะทำทุกอย่างได้บนสนามฟุตบอล ฟังมาจนถึงตอนนี้เนี่ย เส้นทางอาชีพของเบน ธอร์นลี่ย์ควรจะสดใสราบรื่นใช่ไหมครับ เขาถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตอนอายุ 18 ปี โดยลงเป็นตัวสำรองในเกมพบกับเวสต์แฮม และกำลังจะถูกเฟอร์กี้ใส่ชื่อเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ข้างสนามต่อเนื่องในเกมรอบรองชนะเลิศศึก FA คัพที่จะพบกับ OM Athletic แต่เรื่องราวที่ถูกปูทางไว้สวยหรูทุกอย่างก็ถึงคราวต้องถูกพรากทิ้งไปในพริบตา ภายหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เข้าปะทะอันเลวร้ายสุดๆในเกมสำรอง ที่แมนยูไนเต็ดลงสนามพบกับ Blackburn Rovers เมื่อปี 1994 ไม่ค่อยมีใครรู้จักชายที่ชื่อนิกกี้มาร์เกอร์หรอกครับ แต่สิ่งเดียวที่จะทำให้ชื่อของเขาถูกหยิบขึ้นมาพูดถึงอยู่เสมอ และก็บันทึกไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ลูกหนังของวงการฟุตบอลอังกฤษจากนี้และตลอดไปก็คือ เขาเป็นคนที่พุ่งเข้าเสียบโหดใส่เบน ธอร์นลี่ย์แบบเหี้ยมเกรียมสุดๆ จนไม่รู้จะสรรหาเหตุผลอะไรมาปกป้องครับ นั่นก็เพราะนิกกี้มาร์เกอร์ไม่ใช่แข้งดาวรุ่งไร้ประสบการณ์อะไรแบบนั้น แต่เขามีดีกรีเป็นถึงแข้งวัย 28 ที่เล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของแบล็กเบิร์นแล้วเรียบร้อย และผลจากการเสียบสกัดในครั้งนั้น มันทำให้หัวเข่าของธอร์นลี่ย์พังโดยสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเอ็นยึดข้อเข่าด้านในที่ฉีกขาด เอ็นหุ้มข้อเข่า เอ็นไขว้เข่า กระดูกอ่อน เส้นเอ็นเชื่อมต่อกล้ามเนื้อหลังหัวเข่า พังหมดอะครับ คือมันพังซะจนแทบไม่เหลืออะไรที่ไม่พังเลยด้วยซ้ำฮะ ร็อบ สวายแพทย์กายภาพของแมนยูไนเต็ดณเวลานั้นระบุว่า นี่คืออาการบาดเจ็บหัวเข่าที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาตลอด 30 ปี คุณคิดดูแล้วกันครับ ว่ามันพังได้ขนาดไหน เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่เดอะการ์เดียนส์ระบุว่านั่งดูอยู่ในสนามวันนั้นด้วย ออกอาการโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง สาปส่งการกระทำของนิกกี้มาร์เกอร์ พร้อมกับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อดำเนินคดีกับมาร์เกอร์และสโมสรแบล็กเบิร์น ก่อนที่จะเป็นผู้ชนะได้รับเงินชดเชยค่าเสียหายให้กับธอร์นลี่ในอีกราวๆ 5 ปีถัดมา ผมเองก็ไม่รู้ตัวเลขที่แน่ชัดหรอกครับ ว่าเขาได้ค่าทำขวัญกลับมากันเท่าไหร่ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจ 1,000,000%ว่ายังไงมันก็ไม่มากพอ และไม่คุ้มสำหรับนักฟุตบอลที่กาละครั้งหนึ่งถูกยกให้เป็น wonderkid อย่างแน่นอนครับ หัวเข่าของธอร์นลี่มันพังเละเทะไปหมดแล้ว โดยถึงแม้จะฟื้นฟูสภาพร่างกายฟิตกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่ง แต่เบน ธอร์นลี่ได้สูญเสียลีลามหัศจรรย์ของตัวเองไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยฮะ เฟอร์กี้พยายามช่วยผลักดันเขาเต็มที่ มันดูแลเอาใจใส่ และก็ส่งธอร์นลี่ลงสนามเพื่อเรียกฟอร์มเก่าๆจากสมัย Class of 92 กลับมา เช่นเดียวกับบุคลากรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดูแลประคบประหงมเขาเป็นอย่างดีทั้งทางร่างกายและจิตใจ แต่ดาวจรัสแสงดวงนี้มันได้ดับไปแล้วจริงๆครับ เบ็ดเสร็จแล้วเขาลงสนามในทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงไปแค่ 13 นัดในช่วงระหว่างปี 1995 ถึง 98 และถึงแม้มันจะดูหมดหวังกันสักแค่ไหนก็ตาม แต่เฟอร์กี้เองก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้ในการปั้นทอนลี่เลยนะครับ แต่มันกลับเป็นตัวของทอนลี่เองต่างหากที่ตัดสินใจเดินเข้าไปในออฟฟิศของเฟอร์กี้ แล้วก็พูดเปิดอกตรงๆว่า พอเถอะครับบอส เราทั้งคู่ต่างก็รู้ว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆครับ เขาเก็บข้าวของอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในปี 1998 ไปอยู่กับฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ ต่อด้วยอาเบอร์ดีน แบล็กพูล และก็บิลรี่ ก่อนจะปิดฉากเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลอย่างเป็นทางการในฤดูกาล 2003 ถึง 2004 ทั้งๆที่อายุเพียงแค่ 28 ปีเท่านั้น และผันตัวไปประกอบอาชีพอื่นๆ ควบคู่กับการเล่นฟุตบอลในลีกกึ่งอาชีพกับทีมนอกลีก บางครั้งชะตาชีวิตคนเรามันโหดร้ายจริงๆครับ จุดเปลี่ยนเล็กๆ เพียงแค่เสี้ยววินาทีสามารถพลิกเรื่องราวของคนคนหนึ่งได้ทั้งชีวิต มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากเขาไม่โดนนิกกี้มาร์เกอร์เสียบในวันนั้น เขาจะกลายเป็นหนึ่งในขุนพลหลักของแมนยูไนเต็ดยุคครองอำนาจของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้หรือไม่ ทอนลี่เคยเท้าความหลังให้ฟังถึงการตัดสินใจอันเจ็บปวดในวันนั้นนะครับ เขาระบุว่าจริงๆแล้วโค้ชทีมสำรองอย่างจิมไรอันตะโกนถามเขาในช่วงแถวๆนาทีที่ 65 ด้วยความเป็นห่วงว่า อยากเล่นต่อไหมเบน เนื่องจากเขากลัวนักเตะคนเก่งของเขาจะเหนื่อยเกินไปก่อนเกมสำคัญนัดหน้าที่จะถูกใส่ชื่อเป็นหนึ่งในขุนพลของทีมชุดใหญ่ในรอบรองชนะเลิศ FA ครับ ซึ่งถ้าทอนลี่ขอเปลี่ยนตัวออกไปพักเลยในตอนนั้นเนี่ย เขาก็จะไม่โดนนิกกี้มาร์เกอร์เสียบจนหัวเข่าพังในอีกราวๆ 5 นาทีถัดมา แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ทอนลี่ตะโกนบอกจิมไรอันตามประสาเด็กหนุ่มพลังเยอะที่อยากโลดแล่นอยู่ในสนามกันทั้งวันทั้งคืน ด้วยการตอบกลับไปแค่ว่า ไหวครับโค้ช ทอนลี่ยอมรับเองทั้งน้ำตาว่านั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตแล้วครับ แต่ถ้าจะพูดกันให้แฟร์ๆกว่านี้อีกสักนิด เราก็ต้องบอกว่าเบน ธอร์นลี่เป็นคนกดปุ่มทำลายชีวิตของตัวเองให้พังลงอย่างสมบูรณ์ด้วยเช่นเดียวกัน โดยมีเรื่องของเหล้ายาแล้วก็ชีวิตประจำวันที่เหลวแหลก เป็นชนวนสำคัญที่ทำให้ชีวิตของเขาพังลงอย่างสมบูรณ์พอๆกับหัวเข่าของเขานั่นแหละครับ
You ever wonder if days like these last with one another?
Super ball. Here's Ben Thornley.
Would the feeling pass?
Looking up for support, might go alone, does go alone. Super finish, 1-1.
But Ben was somebody that was unique as a young player.
Would you find out with me
He had the ability to kick the ball equally as well with both feet, which is something that's very rare.
if it all starts to crumble?
Somebody who could, in my worst nightmares as a fullback, could go either side. If he could beat you on the outside, he could beat you on the inside.
We'll search the pieces
He had that ability to change direction.
Oh, Ben was exceptional.
for a hope or
He would have played left wing. I'd have played on the right. But the one thing about Ben was he had two great feet. So whereas I was sort of pretty much drop the shoulder and go outside, to try and get balls in the box, where Ben could go either way and cut inside and score goals. And unfortunately, in the reserve team game, he had that really nasty injury, and he just never got back. Although he did make a career out of the game. He went to Huddersfield and played at Aberdeen, and he was a big, big part of that sort of class of '92. I think everyone that was part of that squad remembers Ben for how good he was.
And hope we know when it's better to say goodbye.
ทอร์นลี่พบว่ามันยากเหลือเกินที่เขาจะ move on ต่อไป มันยากเหลือเกินที่เขาจะลืมว่าตัวเองเคยเป็นดาวจรัสแสงที่เก่งที่สุดของ Class of 92 ผู้คนรอบข้างเกือบทุกคนยังอวยยศเขาโหมกระหน่ำทั้งเช้าทั้งเย็น ว่าเขาคือ New George Best บ้างละ เขาคือคนที่เก่งกว่าไรอัน กิ๊กส์อย่างนั้นอย่างนี้ เขาคือหนึ่งในเด็กไม่กี่คนในยุคนั้นที่เซอร์อเล็กซ์เคยถึงขั้นบุกไปกดกริ่งทาบทามถึงหน้าบ้าน ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนลองนึกภาพตามดูครับ ทอร์ลี่ไม่ใช่คนที่ขี้อิจฉา เขายินดีกับความสำเร็จของเพื่อน เขาเป็นแฟนแมนยู และก็ดีใจจนเนื้อเต้นตอนที่ทัพปีศาจแดงคว้าทริปเปิลแชมป์ปี 99 แต่เวลาย้อนกลับมามองตัวเองมันเจ็บปวดมากๆนะ คุณเคยเชื่อว่าคุณเก่งพอที่จะกุมโลกทั้งใบเอาไว้ แต่แล้วอยู่ดีๆคุณกลับถูกกระชากกลับมาพบกับความจริงที่ว่า คุณไม่ใช่ The One คุณไม่ใช่หนึ่งเดียวคนนั้น คุณไม่ใช่นีโอ คุณไม่ได้พิเศษอะไรทั้งสิ้น ฉะนั้น ณ จุดที่สูญเสียความเชื่อมั่นทุกอย่างของชีวิต เบน ธอร์นลี่จึงตัดสินใจหันหน้าเข้าหาขวดเหล้าดีกว่าครับ เขาเริ่มต้นดื่มหนักแบบจริงๆจังๆ ครั้งแรกตอนอยู่อาเบอร์ดีนฤดูกาล 2002 ถึง 2003 และมาถึงจุดบ้านแตกในปี 2006 ที่เขาแยกทางกับภรรยา พร้อมกับแปรสภาพกลายเป็นขี้เมาย้ำเปเต็มตัว ภายในช่วงระยะเวลา 3 ปีกว่าๆที่เห็นเงาสะท้อนของตัวเองออกมาจากก้นขวดเหล้าทุกวัน แต่รู้ตัวช้าก็ยังดีกว่าไม่รู้เลย ใช่ไหมครับ ณจุดหนึ่งธอร์นลี่ก็คิดได้ว่าเขาใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว นั่นทำให้เขาตัดสินใจหย่าขาดกับแอลกอฮอล์แบบถาวร เช่นเดียวกับการที่ได้มีโอกาสเล่าประสบการณ์ชีวิตของตัวเองผ่านหนังสืออัตชีวประวัติที่มีชื่อว่า Tackle The Class of 92 Star Who Never Got to Graduate แต่หนึ่งใน part สำคัญของหนังสือที่ผมมองว่าน่าสนใจดีก็คือ จุดที่ธอร์นลี่พูดขยายความวิเคราะห์ถึงตัวเองว่า เขามีฝีเท้าอยู่ในระดับไหนกันแน่ถ้าหากไม่ได้รับบาดเจ็บหนัก เขาดีพอจะกลายเป็นตัวหลักของทัพปีศาจแดงเหมือนกับเพื่อนๆของเขาหรือไม่ ซึ่งสิ่งที่ธอร์นลี่ตอบสั้นๆกลับมามันก็ดูจะเป็นคำตอบที่จริงใจและถ่อมเนื้อถ่อมตัวอย่างถึงที่สุดครับ โดยกล่าวว่า แม้มันจะมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นกับผม แต่ผมก็มั่นใจเสมอว่าเพื่อนๆของผมจะก้าวขึ้นไปประสบความสำเร็จในระดับสูงได้ ผมไม่กล้าพูดหรอกว่าผมจะทำได้แบบเดียวกันไหมถ้ามีโอกาส แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจมากๆเลยก็คือ ผมจะได้รับโอกาสจากเซอร์อเล็กซ์ให้ลองทำดูอย่างแน่นอน นี่เป็นคำตอบที่หลายๆคนน่าจะเห็นด้วยนะครับ ธอร์นลี่จะได้โอกาสโชว์ฝีเท้าเท่าๆกับดาวรุ่งคนอื่นๆในฐานะแข้งตัวท็อปจากแก๊ง Class of 92 และถ้าฝีเท้าเขาร้ายกาจจริงๆสมคำร่ำลือ การแข่งขันแย่งตำแหน่งตัวจริงทางปีกซ้ายระหว่างเขากับไรอัน กิ๊กส์มันก็คงจะดุเดือดเลือดพล่านสุดๆไม่ไหวต้องพูดถึงอีกหนึ่งคนอย่างลีชาร์ปที่ก็เคยเป็นหนึ่งในตัวท็อปยุคแรกๆของเฟอร์กี้เหมือนกันอีกต่างหาก หรือสมมุติว่าธอร์นลี่แจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ของผีแดงไม่ได้จริงๆ เขาในเวอร์ชั่นที่มีสภาพร่างกายสมบูรณ์ก็น่าจะย้ายออกไปแจ้งเกิดกับทีมชั้นนำทีมอื่นๆได้ เหมือนกับที่คีธกิลเลสพีหรือล็อบบี้ซาเวจย้ายไปทำให้เห็นกับนิวคาสเซิลและก็เลสเตอร์บนเวทีพรีเมียร์ลีก แต่ก็นั่นแหละครับ เราทุกคนก็ได้แต่คาดเดากันไปต่างๆนานา เช่นเดียวกับเบน ธอร์นลี่ที่ก็คงอยากรู้คำตอบที่แท้จริงมากๆไม่แพ้กันกับพวกเรา ว่าถ้าอาชีพของเขาไม่ถูกปฏิบัติการฆ่าตัดตอนช่วงแถวๆนาทีที่ 70 กับ Blackburn Rovers เบน ธอร์นลี่คนนั้นที่ทุกคนเคยร่ำลือ จะเก่งได้กว่าที่เราเห็นกันสักแค่ไหน เพื่อนๆล่ะครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงบ้าง หรือคุณคิดว่าใครที่เก่งที่สุดของทีมชุด Class of 92 ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะฮะ วันนี้ That Football That Moment ลากันไปก่อน และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
Do you ever wonder if days like these last?